ดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Thai Beast ช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ รถถังและยานยนต์ระดับเทพในเมืองไทยและทั่วโลก วันนี้เรามีของโหดๆมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วครับ กับ 2026T56 Thailand Tank รถถังรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาโดยคนไทย เพื่อการใช้งานจริงในสภาพแวดล้อมของบ้านเราโดยเฉพาะ ตัวรถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทุกสภาพภูมิประเทศของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาพื้นที่น้ำท่วมหรือเส้นทางทุรกันดารด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1,200 แรงม้าที่ให้แรงบิดมหาศาลพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดและระบบช่วงล่างปรับระดับได้แบบไฮดรอลิกทำให้การเคลื่อนที่เป็นไปอย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว ในส่วนของอาวุธประจำการ 2026T56 มาพร้อมปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ สามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะ และกระสุนระเบิดแรงสูงนอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกน 7.62 มิลลิเมตรและปืนกลต่อต้านอากาศยาน 12.7 มิลลิเมตรไว้ที่ป้อมปืนด้านบนเรียกได้ว่าครบเครื่องทุกระยะ ด้านเทคโนโลยีภายในรถถังรุ่นนี้จัดเต็มมากๆครับทั้งระบบกล้องอินฟราเรดและกล้องความร้อนรอบคัน พร้อมหน้าจอ HUD และระบบควบคุมผ่านจอสัมผัสทำให้พลขับและพลปืนสามารถมองเห็นภาพชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มความปลอดภัยและความแม่นยำในการปฏิบัติภารกิจทุกสถานการณ์ ส่วนระบบเกราะ 2026T56 เลือกใช้วัสดุคอมโพสิตผสมเหล็กกล้าเกรดพิเศษ พร้อมระบบเกราะปฏิกิริยาตอบโต้แบบ Active APS ที่สามารถตรวจจับและทำลายจรวดต่อต้านรถถังได้ก่อนจะถึงตัวรถ มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยสูงสุดในสนามรบ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 53 ตันความเร็วสูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและสามารถวิ่งในพื้นที่ขรุขระได้อย่างยอดเยี่ยม ระยะทำการต่อถังน้ำมัน 1 ถังอยู่ที่ประมาณ 500 กิโลเมตร นี่คืออีกหนึ่งผลงานระดับประเทศ ที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยก็สามารถพัฒนายุทโธปกรณ์ระดับโลกได้ไม่แพ้ใคร สำหรับใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากชมรีวิวการทดสอบวิ่งจริงๆ เดี๋ยวผมมาจัดให้เร็วๆนี้แน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Thai Beast ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดของโหดๆแบบนี้อีก เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ